สวัสดีวันพุธครับผมต้อนรับวันพุธอย่างสวยงามเลย คือกูขี้แตกแต่เช้าขี้รัวๆ เอาเป็นว่าตอนนี้ 11:30 นะครับ ยังไม่หายปวดท้องเลยแถมมีงานต้องทำด้วยนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมด คิดว่างานน่าจะโยกไปทำตอนบ่ายโมง ตอนเช้านี้ขอจัดการเรื่องปวดอึของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนละกัน จริงๆมีเรื่องอยากบ่นเว้ยก็คือแบบว่าวันนี้จริงๆที่ออฟฟิศมีถ่ายคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็มีแขกรับเชิญเป็นอิงโกะโอ้โห คืออยากไปเจออิงโกะมากนะครับ FC เลยเป็นเมนเลยอิงโกะอะแต่ว่ามีงานเนี่ยแล้วก็ถ่ายเช้าด้วยก็เลยพลาดโอกาสที่จะได้เจอกันไปนะครับโอเคนะครับแล้วก็ผลพวงจากคลิปเมื่อวานเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคลิปมันสั้นไปหรือเปล่าวะไหนๆเราก็ถ่ายทำทุกวันแหละรู้สึกว่าอยากแบบว่าปักอะไรไว้สักหน่อยว่าวันนี้มันตรงกับวันอะไรที่มันแบบสำคัญอะหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้บ้างนอกจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมนะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาหาข่าวอ่านกันดีกว่า search เลยไทยรัฐ เฮ้ยข่าวแรกดีกว่าอันนี้ไม่ต้องอ่านคือ Tyler The Creator มาอยู่ไทยด้วยคือเขามีคอนเสิร์ตแล้วผมไม่แน่ใจว่าคอนเสิร์ตเมื่อวานหรือวันนี้หรืออะไรแต่ Tyler Creator อยู่ไทยแล้วไปเดินตึกแดงด้วยโคตรจะเท่เลยว่ะนะฮะข่าวที่2พิทบูขย้ำทารกวัย2เดือนดับคาดว่าเป็นของเล่นโอ้ชิน่ากลัวเหมือนกันแสดงความเสียใจด้วยนะครับขาดไม่ได้เลยนี่คนละครึ่งปี2568จากนายกคนใหม่นะฮะเอามาสานต่อคือหลังจากที่อ่านมา3ข่าวเนี่ยบอกเลยว่ากูอ่านข่าวห่วยมากเพราะฉะนั้น ขออนุญาตไปขี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับแล้วก็ บ่าย 2แล้วตอนนี้ซึ่งสาเหตุที่กังวลนิดหน่อยนะครับตอนมีฝนตกก็เพราะว่าเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมันฝนตกหนักเลยแล้วมันก็ท่วมหนักมากทั้งจังหวัดเลยอะไรเงี้ยกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอีกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนั้นบ้านเนี่ยน้ำท่วมเลยนะแบบน้ำท่วมบ้านอะ whatever นะครับ จริงๆจุดประสงค์ของการหยิบกล้องขึ้นไปถ่ายในครั้งนี้ก็คือ ขนมอันนี้เว้ย นี่ อินฟู อร่อยมากใครเจออันนี้คือรีบซื้อไว้เลยนะเว้ยเพราะมันไม่ได้มีทุกเซเว่นอย่างแถวบ้านผมมา 3-4 สาขาก็มีอยู่แค่สาขาเดียวที่ขายอะอย่างงี้นะตาเป็นจังซีอะมันนุ่มนิ่มอะคือปกติซอฟคุกกี้มันก็นิ่มอยู่แล้วใช่ปะแต่อันนี้คือแบบมันเป็นนิ่มแล้วก็ข้างในเป็นมาร์ชเมลโล่อะคือมันนิ่มแล้วก็นุ่มด้วย like this หนึบดูดิ แถมด้วยวันนี้น้ำอะโวคาโดปั่น คือเป็นอะโวคาโดแล้วดูเหมือนจะสุขภาพดีนะแต่ใส่นมใส่น้ำตาลใส่อะไรโอเต็มเรียกว่าถูกจริตคนไทยเฮ้ยชอบมุมกล้องนี้ปะ ผมชอบว่ะมันดูพอดีจัดอะซึ่งความลับนางฟ้าก็คือดาดา <laughs> ก็ต้องช่วยทำมาหากินป่ะเชิญครับ เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย เอ้า สวัสดีครับ ผมวันนี้พอดีผ่านมาแถวนี้ทำงานวันที่ 2รถพัง
ครับเพื่อนมาหา อ๋อครับผม
เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะโผล่ใน vlog คุณอีกถ้าไปตีแบตตอนนี้ผมพร้อมแล้ว
ดีครับ ดีครับผม
สวัสดีครับ
ดีครับโอเคโชคดีนะ
ครับครับครับ
โอเคครับอุ้ยได้เวลาเลิกงานแล้วครับ
โอเคครับนะครับโอเคเรียบร้อยครับ
คือวันนี้โคตรจะมอมเลยว่ะทุกคน หัวกูฟูจัดน่าจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วล่ะดีที่วันนี้มีเพื่อนมาหานิดนึงก็เลยได้คุยอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเฮ้ยขออนุญาตทำ thumbnail นิดนึงได้ปะ1 2 3 1 2 3บ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้